ครับพามาชมสองร้อย Mark ทรี นะครับ สองร้อย แอล ที Mark ทรี สองร้อย แอล ซี แอล ซี นะครับรุ่นนี้ roller แปดตัวนะครับ สามารถใส่บุมยาวได้ เก่านอกครับสภาพเก่านอกสองปี ปีนี้ย่างเข้าปีที่สามนะครับ ถือว่าสามปีละปีนี้ทั้งปีสามปีละ อันนี้ที่ขุด โคกหนองนานะครับ ยี่สิบห้าไร่ ทั้งหมด ยังไม่เสร็จครับเจ้าของต่อเรื่อยๆต่องานเรื่อยๆฝั่งตรงข้ามก็มีอีกห้าสิบไร่ครับ นี่ฝั่งตรงข้ามมันยังเป็นป่า รกอยู่ นี่ฝั่งตรงข้ามห้าสิบไร่ ฝั่งตรงข้ามถนนคอนกรีตตัดกลางนะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้ยี่สิบห้าไร่ ริมป่าโน้นเลยครับแล้วก็ริม ริมคันนา อันนี้ขุดไปแล้วยี่สิบห้าไร่ ก็เฉลี่ยน้ำมันวันละหนึ่งถังนะครับสองร้อยลิตร หนึ่งวันกับ หนึ่งวันกับวันครึ่งนะครับถือว่าวันครึ่งว่ามาเติมอีกครั้งก็ประมาณเที่ยง สองร้อยลิตรได้วันครึ่ง คนขับนี้ลงงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ เลิกห้าโมงเย็นนี้เลิก แต่มาถึงเจ็ดโมงเช้านี้ลงงานเลย อันนี้ขุด ลูกสระน้อยๆหลัง ด้านหลัง เพื่อมาถมสร้างบ้านนะครับด้านหน้าริม ถนนคอนกรีต คันนี้ระบบไฟครบนะครับคันนี้ก็ใช้ไปขายไปเหมือนกัน สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ซ่อมถึง พี่ชายซ่อมถึงเลยครับคันนี้ รถของพี่ชาย วันนี้ฝนตก ครับดูมีกำลังหรือเปล่าไม่มีเสียงโหลดนะครับ ดึงตัวเดินขึ้น ที่เลนเลยละครับ <coughs> รถไม่มีกำลังนี้ติดลมง่ายๆเลย ฝนตกตลอดนะครับภาคใต้นครศรีธรรมราช ทั้งปีเลยปีนี้ ขุดกันตั้งแต่มิถุนายนนะครับตุลาจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ ยังไงก็ต้องเสร็จก่อนธันวาครับธันวาน้ำจะมาแล้ว สองร้อยมาร์คทีพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้ผลิตจากญี่ปุ่น แท้ๆ เอ๊จะเดินไปไหนนอ <laughs> นึกว่าจะขึ้นถนน มาจอดแอบจอดแอบ <laughs> ฝนมาหนักแล้วก็หยุดแล้วนะครับ ดินเหนียว ขุดยากใช้กำลัง รถก็เยอะเหมือนกันนะครับไม่ได้ขุดง่าย ดินเหนียวแบบเข้าลงอิฐได้สบายเลยนะครับในถิ่นของชะอวดนครศรีธรรมราช อันนนซากต้นปาล์มนะครับเดี๋ยวก็ทยอยมาสับ อันนี้ก็แปลงนานะครับ เดี๋ยวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ